เรื่องสำนวนไทย สวัสดีค่ะ น้องๆทุกคน ในบทเรียนนี้พี่ใบตองจะพาไปเรียนรู้เรื่องสำนวนไทยกัน ซึ่งสำนวนไทยนั้นเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมาตั้งแต่โบราณ น้องๆอาจจะเคยได้ยินสำนวนไทยกันมาบ้างแล้ว แต่ทราบหรือไม่คะว่าสำนวนไทยที่เคยได้ยินนั้นมีความหมายอย่างไร และผู้พูดมีจุดประสงค์เพื่ออะไร วันนี้พี่ใบตองมีความรู้ในเรื่องนี้มาแบ่งปันค่ะ สำนวนไทยคือ ถ้อยคำหรือข้อความที่สืบต่อกันมาช้านาน มีความหมายไม่ตรงตามตัว หรือมีความหมายอื่นแฝงอยู่ในเชิงเปรียบเทียบ คนไทยนิยมใช้สำนวนโวหารมาตั้งแต่โบราณ เพื่อกล่าวเปรียบเปรย ท้วงติง สะกิดใจ ให้ข้อคิดแก่ผู้ฟังหรือผู้อ่าน สำนวนหมายรวมถึงคำพังเพย สุภาษิต และคำอุปมาอุปไมยด้วยนะคะ ความสำคัญของสำนวนไทย ได้แก่ 1. เป็นเครื่องอบรมสั่งสอนและชี้แนะให้เป็นคนดี 2. สะท้อนให้เห็นความคิดความเชื่อในสังคม 3. สะท้อนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทย และ 4. เป็นการสืบสานวัฒนธรรมของชาติไทยค่ะ สำนวนมีที่มาหลากหลายและให้แง่คิดในเรื่องต่างๆ เช่น ความประหยัด ซื่อสัตย์ มานะอดทน กตัญญูรู้คุณ เป็นต้น เราสามารถแบ่งสำนวนตามลักษณะได้ดังนี้ 1. สำนวนที่ใช้เปรียบเทียบเพื่อให้เข้าใจเรื่องที่พูด 2. สำนวนที่ใช้เปรียบเทียบเพื่อสอนให้ทำหรือเว้นไม่ให้ทำ 3. สำนวนที่เป็นความหมายเปรียบเทียบหรือความหมายแฝง 4. สำนวนที่เป็นปริศนาคำทาย และ 5. สำนวนที่เป็นคำขวัญ ซึ่งแต่ละลักษณะมีความหมายและตัวอย่างดังต่อไปนี้ค่ะ 1. สำนวนที่ใช้เปรียบเทียบเพื่อให้เข้าใจเรื่องที่พูด แฝงด้วยข้อคิด ซึ่งเรียกว่า คำพังเพย เป็นถ้อยคำที่มีลักษณะติชม หรือแสดงความคิดเห็นอยู่ในตัวแต่ยังไม่ได้วางหลักความจริงอันเที่ยงแท้ ตัวอย่างเช่น กิ้งก่าได้ทอง หมายถึง คนที่พอมีลาภยศ เงินทองแล้วทำตัวหยิ่งจองหองทะนงตนลืมกำพืชฐานะเดิมของตน อ้อยเข้าปากช้าง หมายถึง สิ่งของที่มีคุณค่าหากทำผิดพลาดจนตกไปอยู่ในมือของผู้อื่นที่เขาต้องการมากๆแล้วก็ยากที่จะได้กลับคืนมา 2. สำนวนที่ใช้เปรียบเทียบเพื่อสอนให้ทำหรือเว้นไม่ให้ทำ เรียกว่า ภาษิตหรือสุภาษิต เป็นถ้อยคำที่กล่าวแนะนำสั่งสอนเตือนสติด้วยหลักความจริง ส่วนมากเป็นคำคล้องจอง ตัวอย่างสำนวนเช่น มือไม่พายเอาเท้าราน้ำหมายถึงการที่บุคคลหนึ่งไม่ยอมช่วยงานส่วนรวมแต่ยังทำตัวเกะกะ ทำให้การดำเนินงานของส่วนรวมมีความลำบากมากขึ้นไปอีก รักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสา หมายถึง การประพฤติตนให้อยู่ในคุณงามความดี ตั้งใจศึกษาหาความรู้ ชีวิตก็จะพบเจอกับความสุข มีความเจริญในหน้าที่การงาน แต่หากประพฤติตนไม่ดี ชีวิตก็จะพบเจอกับความยากลำบาก 3. สำนวนที่เป็นความหมายเปรียบเทียบ หรือความหมายแฝง เป็นสำนวนที่ไม่ได้มีความหมายตรงตามความหมายเดิม ตัวอย่างสำนวน เช่น ชักใย ความหมายตรงคือ แมงมุมชักใย ความหมายแฝงคือ มีผู้บงการ หรือกำกับอยู่เบื้องหลัง ทางออก ความหมายตรงคือ ประตูทางออก ความหมายแฝงคือ มีวิธีแก้ปัญหา 4. สำนวนที่เป็นปริศนาคำทาย ซึ่งเป็นการเล่นแบบหนึ่งของไทย ใช้ทายเพื่อให้เกิดความสนุกเพลิดเพลินและฝึกเชาวปัญญา ตัวอย่างสำนวน เช่น อะไรเอ่ย สูงเยี่ยมเทียมฟ้า ดูไปดูมา ต่ำกว่าหญ้านิดเดียว คำตอบคือ ภูเขา อะไรเอ่ย ซื้อมาเป็นสีดำ นำมาใช้เป็นสีแดง พอสิ้นแรงเป็นสีเทา ต้องเอาไปทิ้ง คำตอบคือ ถ่าน 5. สำนวนที่เป็นคำขวัญ เป็นถ้อยคำที่แต่งขึ้นสั้นๆ มีสัมผัสคล้องจอง มีความหมายที่ดี เพื่อจูงใจให้ข้อคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ตัวอย่างสำนวนเช่น เด็กไทย ใส่ใจศึกษา พาชาติมั่นคง เป็นคำขวัญวันเด็กแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2560 ของพณท่าน นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา คำขวัญวันต่อต้านยาเสพติดโลก ทำดีเพื่อพ่อ สานต่อแก้ปัญหายาเสพติด 26 มิถุนายน วันต่อต้านยาเสพติดโลก ดังที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวไว้นะคะน้องๆ เด็กไทย ใส่ใจศึกษา พาชาติมั่นคง หน้าที่ของเราคือการตั้งใจเรียน ขยันหมั่นเพียร ไม่เกียจคร้าน เพื่ออนาคตที่สดใสของตัวเราเอง และเพื่ออนาคตของประเทศชาติด้วย แล้วพบกับพี่ใบตองได้ใหม่ในบทเรียนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ